ป๊าดสบายดีพี่น้องเปิดคลิปมามาเห็นหมาบักลุยพี่น้องหมาเฮาแล้วบ่กินข้าวลุยเอามาพี่ดูลุยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูนี่
เอ้ยกระซื้อมาม้าบ่
จุลู หมาเฮาน่ะมันบ่กินข้าว
บ่มา
เฮาว่าสิเอามาให้มันกินนมหักเอาเมื่อแล้วมันบ่ติดบัดนี้บ่ดูมันกินข้าวยังข้าวจานนี่ไอ้น่ะ
จานมันบ่ค่อยได้กินข้าวจานมันกินนมแม่
อืมมันลูกโทน
มาตัวเดียวเฮ้ยทางมันกินนม
บัดหมาเฮาโลดยังน้อยๆอยู่มันอยากจ่อยแหละ
อืม อืม
อืม
นอน
อย่ากัดตีมันนี่
ขึ้นมาหายายพี่น้อง
กำลังกินไปสิรับ ไปพี่น้อง
ฮิลุยน่ะไปเอาอันนั้นมาให้แม่ใหญ่ในกระตารถน่ะ
อย่างลูกหลานมาเลยกระตา
ไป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 นะไปนะ
เอามาที่นั่งมาน่ะ
เอามากินนมบ่
เออหลังนมมาไปทางพ่อเดือนพอเมื่อเอามาไว้ก่อน
แม่ใหญ่กินได้อยู่บ่แม่ใหญ่จานกินได้อยู่บ่ผู้เอามาให้แม่ใหญ่ผู้
นี่ไหมของไอ้ชีวิตสิมาฝากขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นนั่นเห็นเห็นมื้อน่ะลงไปกินนั่นกะแล่มอยู่ร้านพ่อเฒ่าก็เลยซื้อขึ้นมาให้กินมื้อนี้
ป้ากาแฟอันนี้ไปฉีดยาได้มาแล้วก็แวะหากินเย็นก่อนนะคือเมื่อยแท้ว่าซะนะ
เออ
แล้วก็พอนะ
ก็ได้ซื้อขึ้นมาให้กินมื้อนี้
ก็เลยพากันกินกันแล้วคนละอันอยากกันเมื่อยเนาะแม่ลองเพชรว่าอีพ่อว่าซั่นเฮาสิจ่ายให้ดอกเพิ่นว่า
อืม
เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อเมื่อวาน
เออเมื่อแล้วฮอดบ้านแล้วแหละบ้าน
ไป
แม่เฒ่าเทน
ฮะ
แม่เฒ่าเทนเฒ่านอนนั่นเด้
เออ
เฒ่านอนนั่น
เมื่อเอาลูกลูกปิดเทอม
เมื่อเอาลูกกับผัว
ลูกทั้งผัวมานะ
เอา เสียมาพี่
อืมเอามาเขาพักเรียนนั่นเด้
ห่านเราบอกคือห่านไผ
ร้านพ่อเฒ่าบอย
บ้านคำบอย
เออ
ก็เฮ็ดให้น้องให้นุ่งหั้นแหล้วเบิ่งช่วยกันเลาก็เด้มีแต่พ่อใหญ่นะป้าพ่อใหญ่กินนำแหน่เจ้ากินบ่ได้บ่เฒ่า
บ่อยาก
ไปมันเป็นไงซุย
อืม
จังเพิ่งบ่ได้สิช่วงสิเช้าเด้
แม่ก็พี่น้องเอ้ยจ่อยจ่องลงเจิงบ่ได้สิช่วงสิเซาเด้เพิ่นว่าแม่ผู้อั่นลงไปลอดขี้สีเขาเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง
อันเถื่อจำได้บ่จำได้
อืม
อยากนั่นอยากนี่ จะเป็นอะไร
จักคืนแหละพามาปัวนี่จักคืนแหละแม่
หากได้สิบสองคืน
สิบสองคืนแล้วพี่น้องเสียงลาวแต่ว่าเว้าอวบอยู่นะเรายังบ่ได้เห็นเลาเลยตั้งแต่ตั้งแต่เลามาโซนะแต่กี้จะเห็นอยู่
ขึ้นไปเบิ่งเลย จ่อยมันเลยแพงมัดไว้แล้วบ่หามมันหลุดมาน่ะ
มัดบ่ได้น่ะต้องผูกไว้บ่
มัดแล้วมันถีบนั่นถีบนี่ มัดไว้แล้วมันนอนอยู่เว้าอยู่
โอ้ย
เมื่อยช่วย
เมื่อยหั้นแหล้วอดตาหลับคับตานอนสิบสองคืนล่ะ
สิบสองคืนบ่ได้บาพอคืนได้บาคืนหนึ่งบ่บาคืนหนึ่งบาก็บ่พอได้นอนดอกมื้อนะเว้ามันคืน
มื้อนี้ก็ม่นอีกเลยเนาะ
อืมมันบ่แห้งก็พ่อใหญ่ว่าสิหยุดมนต์ให้เพิ่นน่ะนอนนำใครก็หิวนอนเนาะก็บ่ตีเขาเจ้าสิบปลายมื้อก็บ่แห้งเฮาได้ดอกมันก็ลดผ่อนลงแต่เก่ามีแต่อยากหายจับวีหยิกเดี๋ยวนี้ก็คือไข้อันตรงพระธรรมมันก็ลงมาโปรดบางมื้อสองมื้อ
อืม
ที่มีแต่คนตัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่เชื่อแหล้วเนาะ
หึ
ตัวเพิ่นตะกี้เพิ่นก็บ่เชื่อแล้วมาเข้าแล้วเพิ่นลาออกหั้นเด้คันเป็นคนใหม่แล้วมันเซาไวเขาเจ้ามันเป็นคนเก่าแล้วมันนานเซา
อืม เอออันนั้นน่ะยาแล้วบ่นั่นน่ะ
อืม
อืม
เขาก็เมื่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวเขาเจ้าก็เฮ็ดก็บ่ได้คือแต่กี้ยังว่าเนาะเฮ็ดเอง
ยังแต่ยังยังแต่ยังแต่ว่าถือของเขมรน่ะแต่ว่าบัดนี้ก็เลยคันตัวนี้จางแล้วก็แม่นแล้วแล้วว่า
อืมแม่นหยังก็แก้หมดเลยน่ะเฮ็ดหมดเลยเฮ็ดหมดเลยอิหยังฮีดเพ้ออีดีก็เฮ็ดหมดแหละ
ยังเหลือถอนของเขมรนี่ล่ะว่า
อืมมีแต่เว้าแวดๆอยู่นี่แหละ
อืม
เศร้าตัวนี้ก็เศร้าเลย
วิทย์ตัวนี้ก็วิทย์เลยพู้นแหละพี่น้องไปถือมาแต่ไทยพู้นแหละไปทำงาน
จุยจะมีน้ำยาหยังทาตุ่มเลยบ่
ยาดีคันเฒ่า
มีบ่
คันบ่
มีบ่ในถุง
หือเราบ่ได้เอามาคันบ่อยู่เรือน
เออคัน
สองเฒ่าพี่น้องนั่งไผหญ้า
เออคือมาแตะอยากวัดอะ
เป็นจั่งใดคือสิมึนตาก็บ่ขึ้นเลย
ก้อยขนม เออ นอน
บ่ได้เห็นตาผายแต่เฮิงแล้วบ่พี่น้องหาก็เห็นมื้อนั้นว่าลงไปโรงหมอ
สบายดีพี่น้อง
อืม
เมื่อย
เมื่อย
เพลีย
ว่าสิไปอีกจักมื้อใดอีก
จักจักเมื่อใดสิไป
มื้อใดเมื่อยก็คักส่วนก็ลงตั้งแต่งลง มันนอนก็อิ่มแล้วเนาะ
ซื้อกะแล่มขึ้นมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่าว่าแม่นเด็กน้อยมันก็เมื่อยแล้ว
ร้อน
มาคนอยู่นอนเฮ็ด
โอ้นั่งอยู่
เออนี่แหละใครเนี่ย
เอาบ่ได้บ่ บ่ได้ผูกเพิ่นแล้วบ่นั่นน่ะ
ฮะ
บ่ได้ผูกเพิ่นแล้วบ่นะ
บ่ได้
บ่ได้ผูกบ่มื้อนี้
นี่แหละมันก็ยังคล้ายแน่ฮะ
บัดมันขึ้นก็ขึ้น มันลงก็ลง
อืม
อันขึ้นให้กว่านี้ผ่านสองสามคนผู้ชายบ่อยู่ นี่มันลงแน่เลยอันนี้
มื้อนี้ไคแหน่บ่อ้ายเลาน่ะ
ไข้ใดอันนี้แม่เบิ่งก็ว่าไข้แน่
อืม วิดแล้ว <laughs>
มันหัวธรรมดาของมันเนาะอันนี้
อย่ามา
ปกติมันกว้างมันเค
เซาแล้วบ่
เอาแล้ว บ่รู้จักได้ไหน
ไปค่ะ
เอง
ไปเลยบ่
โอ้ยฮ้อนนี่นะ
บ่จื้อซ้ำ
โอ้ยฟ้า
รู้จักเราอยู่บ่
บ่รู้จัก
จักเป็นไผแล้วบัดนี้ บ่จื้อ
บ่จักบ่จื้อ
<laughs> ผัวก็ได้แต่นั่งยิ้มเบิ่งเมียโอ้ย
ก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็เมื่อยแล้ว
<laughs>
ประมาณขึ้นก็คักก็ไล่กลับเอากุมเอาก็บ่อยู่ผู้เดียวน่ะอื้อ
เนาะ โอ้
บ่ได้เด้อผู้เดียว
เมื่อคืนลงไปเพิ่นนอนอยู่เนาะนอนสงบอยู่ลงไป
ทำ
มันสนุกอยู่
อั่น ลอดขี้สีกนะ
ถ้าไปอาบน้ำแค่บ่อยากให้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรนี่นะยากตัวเดียวนี่ สองคนสามคน
ยังนุ่งชุดเปียก
อยากให้เปลี่ยนเนาะพ่อใหญ่ เอาบ่อยู่สองคนสามคนเอาบ่อยู่
กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้ กินกับหยัง
มันคุยเมื่อบ่ไปเมื่อคืนนี่บ่เฮ้ย
บ่มื้อ
ฮะ
บ่มื้อ
<laughs>
กินกับพี่สัง บ่รู้จัก <laughs>
นะ
คันแต่ผัวเราก็จบพี่น้อง
โอ้ยมันบ่มีไฟมันสิติดไว้ได้บ่ โอ้ยลุงข่อยว่าจะเอาใส่หมดพริก
ไผได้จักมื้อแล้วพ่อใหญ่เนี่ย
โอ้ยพันมือได้ไผก็ไผมือบ่ได้ไผก็มี
อันบางมื้อก็ยามเช้าไผแลงไผลางมื้อนั่น
ไปนำเวียกบ้านการเมืองหลาย
อืม
เทื่อเมื่อหลายก็บ่ไผซับ
ว่างๆเวียกมาแต่วัด
มันบ่ว่างยาก
แต่กะตายังบ่มีเวลาสานบ่
ออเดอร์ก็ตาค้างบ่
เขาสั่งเลยได้สิบหน่วยได้แต่หกเดี๋ยวนี้
โอ
พ่อใหญ่เราเมื่อย
้
โอ้แล่นเวียกบ้านการเมืองก็ปานนั้น
ปุ่นทางปุ่นเด้ ทางไม่ต้องเพิ่นมาสั่ง
อืม
จะช่วยเหลือพ่อใหญ่จักสิบหน่วยเพิ่นว่าพ่อใหญ่ก็ยังเมื่อยหลาย
โอ้ ย
เมื่อยยาก
<coughs> เมื่อยเลย
บ่ได้ผูกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แล่นนั่นแล่นนี่
ไปเด้อ
อือเว้าผู้เดียวเว้าผู้เดียวยิ้มผู้เดียว
จังหน่อยพ่อใหญ่อ่อนจูงแบน้ำลัง <laughs> อันนี้บ่มีกล้วยจูงแบน้ำลัง
ถึงเว้นบ่ได้นอนแล่นลงวัด
อืม
หลับตามีแต่หลับตาเนาะ
ไปฮอดไสมันเอาพ่อบ่ได้ไปเนาะถามแล้วก็บ่รู้จักแล้วเมื่อคืน
ไปไส
เขาเจ้าว่าเลี้ยวเข้าไปเรือนเขาอ่อนบ่ทันได้ฮอดดอก
ฮอดเฮือนต่อ
ทางเลี้ยวหมู่เรือนแม่บุ้มว่าน้ำมันเบิดว่าซั่นมารถซาเล้งหั้นเด้ พากันยู่บ่
มันเบิดอีหลีบ่ขึ้น
อันนี้อาจารย์เพิ่นพากันว่ายู่ว่าซั่น
อืมตามผัว
มีดี
โอ้ย
โอ้ยเขาเป็นตะพูดเขาเป็นตะพูดนี่แน่มาเด้อไหมเด้อ
แต่เก่ามันสินั่งคอยได้บ่
ว่ายันได้ไม่ก็
เริ่มเว้าได้เด้อพ่อ
ไม่ก็มันยันรุดเบิดเลยล่ะ
ก็เชื่อไผหยาจักอัน
หือ
โอ้ไผหยาไม่ได้มาง่ายๆเรื่องโตกว่าหมู่
เนาะไม่เฮามันยันรุดบ่เนาะ ตึงตังตึงตังมันยืนมันก็หายใช่
อืมแต่เราบ่หายแล้วบัดนี้
ใช่
เบาลงทางหาย
มันเมื่อยแล้ว
บัดบอกบัดไว้เท่านั้นนะเราก็วางไปนี่ล่ะ
เนาะ มันค่อยเบาไปแล้ว
อืม
พยาธิแห้งเนาะ
มาแรกมันบ่ฮู้จักอิหยังกว่า บ่ฮู้จักพ่อพ่อพายบ่ฮู้จัก เดี๋ยวนี้จื้อแล้ว เฮาเป็นลูกอีพ่อพาย
อืมก็ค่อยรู้ความไปหั้นแหละ
เฮาฟังความอีพ่อ เฮาเป็นลูกพ่อแล้วเพิ่นว่า พ่อใหญ่เราไผหนาไหลเราดึงกลับหลัง บางคนไผบางเอาดึงไปทางหน้าแบบเฮาบ่ได้ดึงเขากลับหลังบาง
โอ้ยคันดึงไปในนี่
อืมนั่นแหละบาง
ไปนี่แหละ เนื้อได้ไผไผบ่ได้ไผละจ้า
มันมา
ลูกเราแต่ว่านะ
เดี๋ยวละท้องก็บ้า
อืม
ลูกเจ้าแต่ว่าอ้ายนะ เพิ่นจื้อลูกเพิ่นอยู่ จื้อ
อืมคือหมด
หากบ่ได้อยากตีลูกจักเทื่อบ่
แพง
อ๋อ
อ๋อบ่ตี
ลูกมันแพง
เพราะลูกเขามือฟาดปากเฉย
หยอกกันกับลูก บอกลูกว่าตีปากมันมันก็ตีหน่อยมันก็
สายใยความเป็นแม่เนาะ
อืม
หัว
สายใยความเป็นแม่วะถึงสิ
อืม
แม่น
สติบ่ดีส่ำใดก็บ่เฮ็ดลูก
อืม
แม่น
ถึงสิบ่จื้อส่ำใดก็เออ
ลูกยังบ่ลืม ยังรู้จักว่าลูกอยู่
สิ่งที่บ่ลืมคือลูก
คนคนสิใกล้ได้
มาแล้ว
แต่มันเป็นแห้งลูกมันเฮาบ่ใกล้
มันย้านบ่
อืม
มันก็ย้านถือแล้วเนาะเฮ้ยวี่ไปวี่มาบ่ตุ่มลูกเนาะ ชัดถีบถีบชัดเตะเตะ
เว้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยนั่งเว้าผู้เดียว
ไข้หมอง่าย เมื่อวานกลางค่ำยังหาย
หึ
ไข้กว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานซ้ำนี่โอ้เว้าแล้วสามสี่โมงมันขึ้นต่ำต่ำต่ำยันไหมน้ำมัน หายไป
ใกล้แต่เฮานี่แหละ
นี่ไข้มื้อนี้ไข้จังไรไข้
ศอกเขาจะตำเอาตำเอานะเฮา
ด้านผู้ใหญ่ บ่
อืม
นอน
เฮาก็เมาจะตำเอาโลดเด้อ ช่างให้นอนนอน
อืมเชื่อพังอยู่เนาะ
ย่านแมวว่าซั่นน่ะ
ย้านแมวก็บาปโอ้ย
เออมันบ่ย้าน ย่านแมวระวังแมวมาเด้อว่าซั่นย้านแล้วก็นอนสั่งให้นอนนอนโลดก็นอน
จักคืนนี่ซะลงไปลอดขี้สีกนะพ่อใหญ่
จังว่า ฟังไปนี่แหละ
มันเกิดแล้ว
พี่ก็สามคืนบ่
เพราะมันเป็นแห้งอันนี้
มันเพิ่นบ่ได้ตัดออกสามคืนสี่คืนบ่
อืม
ว่ารอดอีกรอดอีก
ออก อันนั้นบอก นั่งสติไปแล้วว่าเมื่อคืนนี้จังได
อืม
อืม ยังแต่ควัน
นี่แต่สังขารนะ
เจ้าซานนากว่ายายแปรอีกเนาะ
หือ
ซานนาของยายแปรได้จ้าเบิ่ง
ไหว
ไปแล้วไพ่ค่าเอง
อันนี้ไผเองเนาะ
พ่อใหญ่เราไพ่มุ่งเทียงละ
เขาเอามาแล้ว
เฮากินยาประดงแม่ใหญ่หกเม็ดเพิ่นบ่ได้กินข้าวมันจังมากุมเฮาจนสิตายจนนอนตื่นเฮาจังเฮาซอกยา
อืม
จนสั่นเหือเฮาจะมาผดเป็นบกๆๆออกบีบหัวใจพี้
กินหลายหลายแม่ เอาไม่ได้กินหลายเด้
อ้าวมันเป็นสูตรสูตรหกเม็ดหั้นเด้
ผมมัน
โอ้
ซื้อ
กินข้าว
พวกมันก็แห้งแล้วเฮ้ย
คำว่านวลหกเม็ดลงข้าวบ่กินเฮาจังมาซอกยาจนสั่นโดดๆๆๆๆไปนอนซักอยู่เรือนแม่เฒ่าบุ้มฮากออกแล้วยังบ่เซาเซมาเรือน
อืม โอ้ย
แต่กี้เฮาว่าสิอั่นซื้อกะแลมขึ้นมาชุเจ้ากินตั้งแต่เว็นพู้น
เออ ฮักกระช่วงบ่
อืมส่วงลุกมาได้
เออ
เช้าหากะแลมไปก่อนกลัวบัดนี้ <chuckles>
ฮักกินสมกินหยังมันเป็นช่วงไว้ คณะแพ้ยานะ
อ๋อผมบ่ได้กินข้าว
เออ
<coughs> มาจกกินข้าวเรือนแม่เฒ่าบุ้ม
ไหนเนาะ
กินออกมาแต่บ้านไปซื้อนำป้าแพง
อืม พ่อใหญ่เราบ่ได้ใส่ถุงมือเลยลูกไปโลดแล้วบ่บาดบ่เฮ้ย
อืม
อืม
เออ ข่อยดูมันบาดหลายข้องแล้วบ่ ใส่ไผน่ะ
บาดเอาหยังเฮาก็คน
ลูกนี่แหล้วแจ๊ดใส่มือ
เนี่ยมันเฮ็ดวัดเฮ็ดวาดโอ้ย
ไปแล้วก็แล้ว
แล้วหยังมื้อนึงก็สิคนแปะอีกนี่
งัดแล้วแล้วตะปูน
หมดละ
บ่เลย
คนขึ้นใส่หางไว้ จักมื้อใดแล้วรถสิมาจกอีก
จกน้องบ่
นั่นน่ะเพิ่นให้เรียบร้อยแล้วบ่
จกน้องชิมนั่นแหละ
บ่ครับ
หือ
นั่นน่ะเพิ่นส่งมาให้ซอยเรียบร้อยแล้ว
ไส
ซอยเรียบร้อยแล้วนี่
โอ้ยก็รถมาน่ะมันบ่ได้ยากเงิน
เออรถมาเพิ่นก็ส่งมาให้รถบ่
อืม บ่ได้ยากดอก แพ็กมาให้รถล่ะ
อืม
ครบมื้อเว้ย
ร้านที่พาแม่จันมาอาบน้ำบ่
มีแต่หวานพาไป
อืม
ไปไส
มาเฮือนมาอาบน้ำ
โอ้ย
อืม
เที่ยวอยู่ได้แต่บัตรนะพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่ให้เพิ่น
โอ้ย ของมาจอบแต่รถไถน่ะ
ว่าไปจอบแน่เด้เฮือนเนาะบ่มีไผอยู่เฮ้ย คือว่าร้านนั่น
ซื้อขนมซื้อของกินมาให้ชาวอาจารย์นั่นแหละพี่น้องพวกเขาเจ้ามาโผด เดิกๆมาแล้วก็เขาเจ้าก็ หิวแล้วก็ซื้อมาสู่เขาเจ้ากินก็แบบซุมเฮามาปัวแม่ใหญ่เงิงหั้นแหละพี่น้อง แบบตอนแม่ใหญ่เงิงหั้นแหละเนาะก็ซื้อของกินของหยังมาไว้เพราะว่าเขาเจ้าโผดเขาเจ้ารำเขาเจ้า
แบบเดียวกันนั่นแหละ
เออ
สวดตอนเที่ยงคืนเขาเจ้าพันหิว
พวกอาจารย์เพิ่น
พวกอาจารย์ชาวอาจารย์เพิ่นน่ะพี่น้องเขาเจ้าหิวผัด
เลิกมาเที่ยงคืนหรือว่าบ่ายโมงบ่เพิ่น
ได้กิน บางเทื่อก็กินข้าวเนาะเทื่อก็กินข้าวเทื่อก็กินขนมกินนั่นกินนี่
กินข้าวแล้วหิวแล้ว แล้วก็เมื่อ
อืม
<coughs> เมื่อคืนก็แม่นบ่ายบ่เฮ้ย
บ่ได้มีค่าจ้างค่าวานแต่ว่าเราต้องเลี้ยงให้เพิ่นให้มันอิ่มหั้นเด้พี่
เอ็ด สิบเอ็ดโมง
อ้าวข้อยเข้าไป
น้อง
สิบเอ็ดโมง
นอนก็สิบเอ็ดโมงลุกก็สิบเอ็ดโมง
ต้องเลี้ยงเพิ่นให้มันอิ่มมันเต็มหั้นเด้
สิบเอ็ดโมง อืมเท่าไหร่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เมื่อคืนใด
อืม
ข้อยเข้าไปนอน อะไรว่าสิบเอ็ดโมง พอดีแต่เพิ่นมา
ทางพุ่นก็บ่ได้ยังบ่ลุกอยู่ทางพุ่นก็
ไป
โค้งนั่นแหละยังบ่รู้เมื่ออยู่
เพิ่นโทรมาบ่
หัว
เจ้าโทรไปถามบ่
จากนี้กับ ทางนี้ก็พอทางนี้โทรหาพ่อสอน
อืม พอสอนว่าจังไดบัดนี้
ทางนี้ก็พอทางนี้
พอสอนว่า
อืม
บ่ได้เช่าแต่ละมื้อติ
อืม
กดกันทุกมื้อทุกมื้อ พันนี้นิดหน่อยหน่อยอย่าไปเห็นเลย
หือ
พันนี้นิดหน่อยผู้ชายเมื่อคืน มัน โอ้อันนี้ก็บ่ได้ย่อจุกน้ำยาก
เราบ่ได้ขึ้นถ่ายไกลนะพี่น้องเบิ่งเอาอยู่หลุมเอาเราบ่ได้ขึ้นไปเทิง
มีหยังบ่จุบน่ะ
ฮะ
อืมบัดปกติก็ปกติ
มีหยังบ่จุบน่ะ
ที่แล้วข้างมันแล้ว
พี่น้องเอ้ย
มันกินได้
บัดบ่ปกติก็เว้าผู้เดียว
มันอ่อนเลย ไม่ไผ่หนึ่งบ่นี่เดี๋ยวนี้ฮะ
มีได้ไฟ
คือไว้แต่คือว่ามาไผ่บางใดหันใด
อืม
อืมเห็นว่าสิเตื้อยนั่นนี่ว่าซ่า
มื้อแลงนี่ฝนสิตกอีกได้นี่
ตกยามา
ฮะ
มื้อแลงฝนสิตกอีกได้นี่
ตกอะไรแต่ว่ามันพริกเฮ้ยเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
อืม ลืมกู้โอ้ย
มันอยู่ในโอ่ง
<laughs> อันนี้
ตัวนั้นมันเอาบ่ได้มันอยู่นอกแม่ก็ไว้ในโอ่ง ฝนตกแห้งๆไฟดับในเว้นหุงลงมา ไม่ได้ว่า
ลืม
เปียกกับเปียกบื้นสิตากนอนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วงมหาไปสายเห็นลุกมามาจับเอาได้แต่ตัวนี้ตัวนั้นอยู่นอกเพิ่นบ่แข็งเด้อว่ะ เปียกกับเปียกโลดว่ะ
<laughs>
เฮ้ยวะ
ยามมื้อแลงแล้วกู้เขาไว้ไง
เออมื้อแลงไม่เอาเข้าไว้มันแดดเอาออกมาอีก
อืม
อยู่นี่สามอยู่หั่นน่ะสองหั่น ที่แม่ใหญ่ใจดีเมืองนอกเพิ่น
อืม
มาให้ มาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สามโลแล้วก็ อยู่หั่นอีกกับป้าใจดีคือว่าพ่อสอนเอามาให้หั่นเด้ ของบอยหั่นเด้
อืม
ตอนนี้ละหนาเนาะมันค่า
ฮักแซ่บได้หมักพริกนะ พอดีเผ็ดพอดีเผ็ดพอดีกินแม่ใหญ่เอ้ยอืม
อืมแม่น
พริกใหญ่บ่ค่อยเผ็ดนะ
อืมพอดีพอดีกินแซ่บว่าซั่นนะ
บ่เผ็ดพริกใหญ่
เออ
แต่กาบแต่กาบอยากหนาแต่ว่าพอดีกินแซ่บ
บ่เผ็ดปานใดนะว่าแล้วก็
<laughs> เหงือกหัวนำอยู่ได้เว้าก็เดะ
อ่า
เจ๊
ต้องจักเบิดนี่
เจ๊
โดยเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
อืมเห็นอยู่
เฮ็ดอยู่
ว้าว
เซาซะเด้อ ช่วงเซาไวๆซะ อืม
ตึกดอนเนาะ
<laughs>
คนขาว
เซาอยากแล้วบ่น้ำเขียวน้ำมะพร้าวอิหยังน่ะ
บ่เด้
ยังคือเก่าบ่
อยากกินอยู่มันเว้านะอยากอยู่
ยาของปล่อยกิน
อืม
น้ำเขียวกับน้ำมัน แดงนะมันอันนั้นทำทำมาเลี้ยงเลือดเพิ่นก็แม่นนะบ่ให้กิน
อืม
ข้าวมันเขียวแดงเลี้ยงเขา
เออ
จุดมันว่ามันเขา
บ่ให้กินเพราะว่ามันเป็น
คันกินแล้วมันเป็นพลังขึ้นคือกันกับอันนั้นเด้หน้าก็เล่นน้ำมันเด้เกี่ยวซ้ายเกี่ยว้ขวาในซ้ำเพิ่มเลือด
โอ
น้ำเขียวค่ะน้ำมะขาวเปิ้ควงแล้วมันสิเว้าก็ใครสิเอาอยู่ หยุดแล้วมันก็ค่อยลงค่อยลงแล้วน่ะ
คัน อืมบ่ให้กินก็สร้างว่านะ
เออบ่ได้กิน อ่า มันขั้นมันเป็นยังไง
อืม
เลย
รู้จักรู้จักลูกนะ
หัดของไม่ลูกเลย
อืม หั้นน่ะบัดกลับคืนมาธรรมดาก็
รักกันมันหยอกกันแน่เนียน
อืม อืม หั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้
คนเด้เนาะว่างามๆ
เฮ้ย
มันสิขี้ร้ายได้เด้อผู้กี้
งามเมื่อกี้
ตะกี้นะเฮาน่ะสะออนเลางามเลาก็สวยอยู่
อ่า
คนมันสิได้ขี้ร้ายขี้เหร่
มันจ่อยลงปกติมันอ้วน
โอ้ยบ่ได้กินข้าวอยู่ข้าวเช้ามื้อสิเอาหยังมามีแห้งเนาะ
มันขึ้น ช่วงนี้มันอ้วน
คนบ่ได้ขี้ร้ายหน้าตา
อ่าใครว่าสิละ
เต็มพูลู
ถ้าบ่เป็นหยังนี่คนบ่มักปากเมื่อกี้นี่แม่เห็นน่ะเนาะ
อืม เลาบ่มักปาก
บ่มักปากกันถามจังว่าบ่ถามเอาอยู่หั่นแหละอยู่
อืม เดี๋ยวก็ค่อยดีค่อยเซาไปดอก
<coughs> อืม
อืม พี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้ละจ้า
เศร้าไปนี่แหละพวกพี่เอ้ย
อืม